นี่ส้มตำเจ้เล็ก ไข่ใหญ่มากวันนี้
ค่ะ
ไข่แมงดานะครับโอ้โหเดี๋ยวค่อยแหกเดี๋ยวค่อยแหก
จ้ะ เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวแกะอีกตัวหนึ่งก่อน นี่ ไม่ได้มาจากไหนไม่ทราบนี่แมงดาบ้านเราหรือว่าแมงดาทางใต้ไหมเนาะ
บ้านเราเนี่ยแมงดาของวานนะคะ
จริงเหรอโอ้ยของวานมีแมงดาตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ
บางที มันอยู่ที่ชายเลยอ่ะมันไม่ได้ไปอยู่น้ำลึกนี่คุณโจ
จริงเหรอ
จริง
ผมนึกว่ามาจากฝั่งอันดามันนะ อ๋อแมงดาคลองวานนี่เองเนาะ
ๆมาเนี่ยคุณโจเนี่ย
โอ้โห ตัวเบลเลอร์บัตเทอร์
มาไหม
ตัวเบลเลอร์บัตเทอร์เลยนะ นี่โอ้โหตัวใหญ่มากสุดยอดเลย
อุ้ยทำไข่หล่น
ทำไข่หล่น <laughs> อ๋อ
ไปยัง
ต้องใส่องุ่นด้วยเหรอ
ก็ยำผลไม้รวมอะคะ
อ๋อผลไม้รวมแซลมอน
ค่ะ
ผลไม้รวมแซลมอน
ไป
อันนี้แจ้งราคาได้ไหมครับ
อันนี้คุณลูกค้าสั่งพิเศษ200ค่ะ
อ๋อพิเศษนี่200นะ
ค่ะจะขออนุญาตไปแล้วนะคะ
เอาเลยครับตามสบายเลย
ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณโจไม่อนุญาตคงจะไปไม่ได
อนุญาตครับ
้
<laughs> เชิญเลย นี่เมนูราบ
ค่ะ
หมึกไข่นะ
ใช่ค่ะ
นี่เอาแล้วยังไม่ได้น้ำยำอ๋อ
เนี่ยหนูทำไว้แล้วค่ะ
น้ำยำทำใหม่ๆเลย
จ้ะ ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันไซส์250
อ๋อไซส์ใหญ่เลยใช่ไหม
ไม่มีตัวย่อมค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
จ้ะ
น่ากินมาก ส้มตำเจ้เล็กสุดยอดนะครับหน้ากองบิน5ตกลงมัน5 3หรือกองบิน5เฉย
ต้องเป็น5
กองบิน5นะครับประจวบคีรีขันธ์นะฮะ ว้าวว้าวเห็นอะไรแวบๆปลาหมึกนี่เองนี่หมึกไม่ใช่หมึกธรรมดาเป็นหมึก ไข่
ปลาหมึกกระตอย
อ๋อเป็นหมึกไข่หรือหมึกกระตอยนะ
หมึกไข่
หมึกไข่ที่โอ้โหบอกหมึกกระตอยนี่ ร้านนี้น้ำยำแซ่บมากนี่
ค่ะ
โอ้โหเพียบเลยน้ำยำนะฮะ
ค่ะ ต้องทำไว้เพราะมีชั่วโมงเร่งด่วน
ใช่
คุณลูกค้าจะเป็นข้าราชการคนทำงานทั้งหมด
อ่าฮะ
นะฮะถ้าเราช้า
ทำวันต่อวัน
ลูกค้ารอเราไม่ได้
รอไม่ได้เพื่อนก็ไปหมด
จ้ะเราน่าดู
<laughs> ต้องรับลูกค้าให้ทันนะฮะ
มาเดี๋ยวใส่ไหลบัวหน่อยโต๊ะ7ลูก
ไหลบัวหน่อยไหลบัวหน่อย นี
เราต้องพลิกแพ่ลง นะ ถ้าไม่พลิกแพลงไม่ได้กิน
อ๋อไหนนี่เท่าไหร่นะเนี่ย
120ค่ะ
120ถ้าถามราคาด้วยนะจำไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ต้องถามแม่อย่างเดียว นี่ครับลูกค้าก็มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่ทั้งวันนะฮะตั้งแต่เช้ายันค่ำนะฮะ
โจยำยันค่ำจริงค่ะ
ยำยันค่ำยันมืด
ตั้งใจจะปิดรับออเดอร์1 ทุ่มแต่ก็เลทไปทุ่มครึ่ง2
1 ทุ่ม
ทุ่มอยู่ตลอดค่ะ
ตอนนี้สามารถนั่งทานได้ถึง2 ทุ่มใช่ไหม
ก็คือ3 ทุ่มต้องไม่มีใครอยู่
อ๋อเหมือนกันทั่วประเทศ3 ทุ่มก็คือเคอร์ฟิวนะ ใครอยากมาทานก็มาช่วงกลางวันแนะนำช่วง เที่ยงเป็นต้นไปหรือว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรเงี้ยก็ได้ครับ อันนี้ยำหอยแครงนะ
แต่ของเราคุณโจส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทำงานส่วนเยอะ
เหรอ
เพราะว่าพักกลางวันบางทีเราเบื่ออาหารเราก็ทานส้มตำจริงไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่ะ เหมือนคุณโจเนี่ยพอพักกลางวันคุณโจเบื่อเมียก็ขับรถไปกินส้มตำ
ใช่ครับ ไปหาอะไรเล็กๆน้อยๆ
หากิ๊กเหรอ
<laughs>
ทำไปเลยหรือแยกมา ได้ค่ะ ปลาร้าน้อยหนึ่งเขียนว่าบินบ้านป้ามะลิ2มากุ้ง เนี่ยพี่แตงดูเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่หมด นะ เวลาเร่งด่วนหนูต้องทำน้ำยำไว้จริงๆเผลอแป๊บเดียวหม้อนี้เกลี้ยงค่ะ
อืม
ต้มเนี่ย70 บาท
อืม โอเค
ไม่เห็นนะเห็นเจอพี่แตงก็จะปี๊ดนะ นายเขามาซื้อบ่อยอ่ะ น่ะอ๋อรู้แล้วทุกคนไม่ล้า
นี่ โอ้โหไอ้นี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกับต้มซุปทูโทนอะไรสักอย่าง
มาก คุณโจมันช่วยเราในเรื่องชั่วโมงเร่งด่วนได้
<coughs> เหรอ
เนี่ยพอเรายำหมดสัก10 ครกใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเราก็ทำน้ำยำใหม่
เหรอ
มันช่วยได้คุณโจ
อ๋อคล้ายๆซุปอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
อ๋อเมนูใหม่
เราต้องรู้นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเชิญด้านในเลยนะคะ ดูแลลูกค้าสิลูก ไปทะเลสุกฟากแล้วนะคุณโจ
ครับ อ๋อ two-tone นะเออ อันนี้กินได้หลายคนเลยนะเนี่ย
ก็ลูกค้ามากัน3ท่านสั่งแค่2จาน
เออคุ้มเลยอ่ะราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยผมไม่รู้นะเนี่ย two-tone ราคาเท่าไหร่เจ๊เล้ง
คนละ100อ่ะ
อ๋อโทนละ100
อุ้ย
ก็200เองใช่ไหม
ก็100กับ100บวกด้วยกันจะไปเป็น300เลยลุง
200 200โอ้โห สวยเลยเมนูนี้
นะ
สวยสวยสวย
เนี่ย
โอ้
ปั๊บนะคะคุณโจ
มีกุ้งอีก
ตั้งท่าอยู่อย่างนั้นแหละ
ตั้งเลยปั๊บโอ้ ว้าว
ไปยังคะคุณลุง
เอาเลยเลย โอ้น่ากินมาก
ไป
two-tone 200นะฮะโอ้โห two-tone 200นะ นี่นะครับต่อไปเป็นเมนูอะไรเอ่ย
สามไข่ปลาร้า
สามไข่ปลาร้านะครับ สามไข่ปลาร้ามีไข่อะไรบ้างมาลุ้นกันนะครับ
จ้ะ
น่าจะมีไข่แมงดาไข่ปลาเรียวเซียว
ไข่ปู
ไข่ปู นี่
นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี8รอบแล้วค่ะพอมาทราบว่าเป็นคุณปุ๊กอีกอะ สักครู่นะคะคุณปุ๊ก หนึ่งไข่ผ่านไป
หนึ่งไข่ผ่านไป ไข่แมงดานะครับ
สองไข่
ไข่ปลาเรียวเซียว
สามไข่
สามไข่ ไข่เดียวก็แย่แล้วนี่สามไข่นะครับ
อย่า
<laughs> แซ่บน่าดู เดี๋ยวต้องราดน้ำยำเข้าไปอีก
อันนี้แถ
สี่ไข่
ม
ก็แสดงว่าร้านนี้มีสี่ไข่เลยเหรอ
คุณโจ6ไข่ก็มีค่ะ
อ๋อ มีหกไข่ด้วย
ก็ ลูกค้าถามหา
อ๋อ
คุณลูกค้าถามหาไอ้นี่ก็เอามาแล้ว เนี่ยค่ะไข่เยี่ยวม้าเนี่ย
อ๋อไข่เยอะมา ราดน้ำยำเข้าไปป้าบ โอ้
น้อง แล้วน้องบอกคุณลูกค้าว่าแม่แถมให้2ไข่ น้องพูดอย่างนี้นะ
แต่ไม่สองไข่
ไป แม่จับได้ เดี๋ยวแม่โทรหาไข่ให้
นี่ตั้งแต่ผมมานี่เจ๊เล็กไม่ได้หยุดมือเลยนะฮะลูกค้าก็ไหลมาเวียนมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ ทั้งมาจาก
ไม่ได้ค่ะต้องตามคิวค่ะ
ทางบ้านทั
ต้องขอ้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะว่าเราจะไม่ได้ทำไว้เลยค่ะเราจะทำสด
งมาจาก กรุงเทพสมุทรปราการ นะฮะแล้วก็คนในพื้นที่นะฮะ
เก็บโทรศัพท์แม่ไว้ คือ
เยอะมาก
ลูกค้าถ้ายังไม่ คืออย่างนี้ค่ะเราทำใหม่ๆแต่เราซ้อมขาย10 โมงเช้าแต่ว่าซ้อมเช้านะคะ ตีมี17 แบบนะคะ <laughs> อันนี้ตัวต้นคิดนะ อันนี้จะปลาร้าน้อย เนี่ยชั่วโมงเร่งด่วนค่ะถึงต้องทำไว้ ปั๊บพอปลาร้าน้อยต้องเติมอันนี้ ค่ะ หรือถ้าคุณไม่รีบเกินนะคะคุณไปธุระแป๊บเดี๋ยวจะ ตักตรงนี้ตรงนี้ให้ นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะจ้ะ แล้วเราอยากได้เผ็ดน้อยหน่าดูแลลูก ของครูฝึกใช่ไหมคะจ้ะ อุ้ยอ๋อครูฝึกแข่งกับไข่ปู เดี๋ยวจะเอานำบัตรให้ครูฝึกไปด้วย นะ น้อง มีลูกมาติดให้ครู ไม่ต้องคิดตังค่าประกอบอะ ดีนะคะเนี่ยการสั่งหนูก็ดีใจด้วย <laughs> ค่ะค่ะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ จ้ะ ค่ะมีอะไรติดต่อน้องน้อยหน่าอย่างเดียวเลยเลขาหนูนะคะ อะไรอะลูกทำอะไร ได้สิลูกได้ อันนี้ชุดเผ็ดน้อยอันนี้เป็นเผ็ดเกาหลี หมึกไข่แซลมอนไข่ปลาเดี๋ยวแม่ดูแลให้ นะ ดีใจไหมคุณโจ
ดีใจด้วยครับที่เจ๊เล็กขายดีครับ
คุณโจจะต้อง
จะได้รวยๆ
มันต้องสิคะนะ
<laughs>
แล้ว
เดี๋ยวก็รวยแล้ว
เดี๋ยววันไหนทำบุญร้านเรียนเชิญนะคะ
ได้ครับ
เพราะคงจะมากันมากมาย
ครับ เร็วๆนี้ใช่ไหม
ไม่ให้หมดโควิดก่อนค่ะ
อ่ะหมดโควิดก็น่าจะอีกสัก10 ปี <laughs> โรคโควิดเมื่อไหร่จะหมดนะ ก็ภาวนาให้มียารักษาให้มันหมดเร็วๆเนาะสำหรับ
หมอแหม
เนาะเหมือนโรคหวัดโรคอะไรเนาะ
ธรรมชาติ ไปแล้วอยู่นี่
ไปแล้วเหรอ
ก็อย่างนี้นะคะอาทิตย์ส่งไม่ได้รถควบคุมความเย็นต้องวันจันทร์ จันทร์ได้เต็มที่ก็ ส่งจันทร์เต็มที่ก็อังคารเย็นถ้าอังคารไม่เย็นมืด พุธไม่เกินบ่ายแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่มีน้อยนา หนึ่งหอย สองหอย เนี่ยสามหอยไปแล้วนะ
สามหอยที่ไหนกุ้ง
ไม่คุณลูกค้ากุ้งตอบแทน
อ๋อแทนกุ้ง
<laughs> เสร็จแล้วนะลูกนะ ได้จ้ะ แยกน้ำรับเป็นข้าวโพดมะม่วงนะคะ ไหลบัวรับไม่เอ่ยได้จ้ะ